สวัสดีครับวันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำเมนูน้ำพริกเผานะฮะน้ำพริกเผาสูตรนี้เป็นน้ำพริกเผาสูตรโบราณนะครับได้สูตรมาจากน้าลุงนะฮะสูตรนี้ผมชอบทานมากนะครับวัตถุดิบเราก็จะมีพริกใหญ่นะฮะ นำไป แกะนะครับ แกะเมล็ดด้านในออกนะฮะแล้วเราก็นำมา หั่นเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็นำไปคั่วนะฮะในกระทะนะครับ เพราะเวลาตำจะได้ตำง่ายนะฮะเสร็จแล้วก็จะมีนะครับน้ำพริกเผาสูตรโบราณสูตรนี้จะใส่หมูนะฮะ ผมจะเลือกใช้เป็นหมูสามชั้นเดี๋ยวเราจะนำหมูสามชั้นเนี่ยไปรวนก่อนนะครับไปรวนให้กรอบก่อนนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น หอมกระเทียมนะครับหอมกระเทียมนี่เราก็เอาไปเจียวให้กรอบนะครับ เราก็จะมีกะปินะฮะกะปิเล็กน้อยนะครับกะปิเราจะนำไปคั่วด้วยเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีมะขามเปียกนะครับเราจะคั้นเอาแต่น้ำนะครับ วิธีทำนะฮะเดี๋ยวเราจะนำ พริก หอมกระเทียมนะครับมาตำให้ละเอียดแล้วก็ จะนำกะปิลงไปตำผสมนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเอาหมูไปรวนนะครับแล้วก็ จะปรุงรสด้วย ผงชูรสเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะมี น้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวอ่า เราไปชมขั้นตอน การทำกันเลยนะครับ ครับขั้นแรกเราก็เอาพริกลงมาตำก่อนนะครับ ต้องตำให้ละเอียดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปตำส่วนผสม ให้ละเอียดก่อนนะครับ ครับสำหรับพริกนะฮะให้เราตำละเอียดแบบนี้เลยนะครับเวลาเรานำไปเคี่ยวนะฮะเขาจะได้ไม่เหลือเป็นใบๆนะครับ ต่อไปเราก็เอาหอมกระเทียมนะครับมาตำนะฮะ หลังจากหอมกระเทียมเราละเอียดนะฮะเราก็จะใส่พริกลงไปนะครับ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ใส่กะปิลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปผัดนะครับ พริกหอมกระเทียมกะปิหลังจากผสมกันเสร็จเรียบร้อยจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ครับขั้นตอนการทำน้ำพริกเผานะฮะให้เราใส่น้ำมันหมูลงไปนะครับแล้วเราจะเอาหมูสามชั้นลงไปเจียวให้กรอบนะฮะ เวลาคั่วหมูสามชั้นนะฮะ ให้เราใส่เกลือลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวหมูกรอบแล้วเรามาดูอีกทีนะฮะ ครับตอนนี้หมูสามชั้นเราก็ได้แล้วนะฮะ เราก็นำนะครับ พริก หอมกระเทียม แล้วก็กะปิที่เรา ตำไว้เมื่อสักครู่ลงไปผัดนะครับ ใช้เวลาค่อนข้าง พักใหญ่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราต้องเคี่ยวให้เนื้อเขาเนียน นะฮะ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ ผัดให้ละลายก่อน น้ำมะขามเปียกนะฮะ หอมฉุยเลยนะครับ ผงชูรสนะฮะ แล้วแต่นะครับ ท่านใดไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะฮะ ผงชูรสนี่ก็จะเพิ่มความกลมให้รสชาตินะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ครับทีนี้เราก็ใช้เวลาเคี่ยวนะฮะไฟอ่อน ให้เนื้อเนียนเลยนะครับ รสชาติก็ชิมเอาตามใจชอบได้เลยนะครับ ครับตอนนี้น้ำพริกเผาของเราก็ เกือบจะได้ที่แล้วเดี๋ยวผัดอีกนิดนึงก็จะตักขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมกันในชามอีกทีนะฮะ ครับนี่ก็เป็นน้ำพริกเผาสูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับเป็นน้ำพริกเผาสูตรโบราณนะฮะลองไปทำทานกันดูนะครับ สูตรนี้อร่อยแน่นอนรับประกันนะฮะ จะคลุกข้าวสวยร้อนๆนะฮะทานกับผักสดๆหรือ จะเอามาใส่เป็น อ่า เวลาเราต้มยำนะฮะก็ได้นะครับแล้วก็ เอามาผัด พวก อะไร ผัดปลาหมึกผัดไข่เค็มเอามาใส่นะฮะให้สีสันก็สวยก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้ โอเคนะครับคลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ ดอทคอม ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ